พาไปดูลำห้วยนะครับ ลำห้วยนะครับผม บรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับ ฝนฟ้าก็เริ่มมานะครับผม รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ดูลำห้วยแล้วก็มีตอไม้ด้วยครับ ลำห้วยตรงนี้แหละครับ ที่มา เติมเต็มอ่างเก็บน้ำนะครับ ปลาก็ สนุกกันใหญ่นะครับ ปลากันอยู่ครับผม บรรยากาศดีมากครับผม ออกกำลังใจนะครับ นี่ถ่ายคลิปต่อไปครับ บรรยากาศสีเขียว นี่ครับ ทุ่งหญ้า ไม่แพ้เมืองนอกนะครับผม ชมหลายบรรยากาศนะครับ มืดมากแล้วครับผม มืดมาเหมือนเมื่อน้ำจะท่วมนะครับ แต่ว่านิดเดียวครับ ฝนตก เปาะแปะเปาะแปะนะครับ ไม่ใช่ตกตุ้มตามนะครับผม สงสัยกำลังซ้อมตกอยู่ครับ บรรยากาศด้วยผม ใครนึกถึงลำห้วยตอนครับผม นี่นะครับ ลำห้วยจริงๆครับผม ปลาก็ขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ ตอไม้เยอะนะครับผม นี่ครับตอไม้ครับผม ที่เอาป่านี่ครับผม แล้วก็เขามาทำอ่างเก็บน้ำนะครับ ถ้าว่าน้ำขึ้นนี่แถวนี้จะท่วมหมดนะครับผม ท่วมมาเลยครับผม ตรงที่เป็นลานกว้างๆนี่ครับ ท่วมถึงนู่นเลยครับผม ข้างบนนู่นครับผม ครับ แต่ก่อนจะไม่มี ต้นหนามนี่นะครับ แต่ก่อนมันจะโล่งยาวนะครับผม ใครชอบ หาปลาอะไรก็ นี่ครับ ที่ลำห้วยนี่แหละครับผม ถ้าว่าฝนตกแรงน้ำไหลหลากนี่ก็ตรงนี้แหละครับ ที่เอาปลากันนะครับผม มันจะมีปลากด ปลาเนื้ออ่อน สารพัดปลาครับขึ้นมาครับ บางทีก็มีปลาทู มันไม่เกี่ยวนะ ปลาทูไม่ขึ้นนะครับ มันอยู่ทะเลครับ ปลาหมึกก็ขึ้นด้วย อ้าว อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ มั่วแล้ว ปลาทูปลาหมึกอะไรมันจะขึ้นห้วยอ่ะ ก็เขาซื้อมาไง บางทีปลาขึ้นมากๆ เขาจะไม่ปิ้งปลากินนะครับผม เขารีบกับปลานะครับผม กว่าคนอื่นเอาเยอะ โน่นครับ สังเกตได้ครับ ในตอครับ ตอ กลางน้ำนะครับ เขาปล่อยน้ำนะครับ เขาปล่อยน้ำขุดลอกยังไม่เสร็จเลยครับผม อีกนานครับ นี่ผมจะซูมให้ดูนะครับผม ตอกลางน้ำนะครับ นู่นนะครับผม เต็มเลยนะครับผม เห็นไหมครับผม ตอไม้นะครับนั่นน่ะ ครับผม นี่ครับ โอ้ มือก็สั่นเนาะ สั่นเหมือนรถไถนาเลย นี่ครับ บรรยากาศมันก็จะนิ่งๆ นะครับ ลำห้วยนะครับ ครับ นี่ลำห้วยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ มันจะคดนะครับ มันไม่ตรงนะครับ ลำห้วยนะครับผม นี่แหละครับผม บรรยากาศชนบท ไม่รู้บทไหนครับ แล้วแต่จะจินตนาการเอาครับ ไอ้ปลาขึ้นอยู่ครับ ปลาอยู่ในตอไม้นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ตอพวกนี้แหละครับผม แต่ผมไม่กล้าเสี่ยง แหพัง พาเดินดูเลาะดูครับผม วันนี้ขอคลิปยาวๆ นิดนึงครับผม จะได้ดูกันจุใจครับผม นี่ครับ ให้ดูทุกอย่างครับผม มันขึ้นอยู่ครับผม นี่ไงครับ มืดมาแล้วก็ผมทางนิดเดียวนะครับผม แดดออกแล้วครับผม น่าจะไม่ตกแล้วครับผม ถ้าแดดอย่างเงี้ย ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศบ้านนอก บ้านนอก นอกจริงๆ ครับ ตอนนี้มีผมคนเดียวครับ นี่ ภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับผม คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ บรรยากาศลำห้วยนะครับผม มันจะทอดยาวขึ้นไปนู่นเลยครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ ที่แวะมาชมคลิปกันนะครับผม ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวหาคลิปใหม่ๆ ลงให้ชมอีกเรื่อยๆ ครับ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม